สวัสดีครับ
จ๋าแสดงว่าเมื่อเช้ายังตกอยู่เนี่ยยังเปียกอยู่นะ
บุญ Channel นะครับ
ถนนยังเปียกอยู่เลย
วันนี้มาส่ง ลูกสาวกับลูกชาย มาโรงเรียนนะครับนี่เรียนวันเสาร์เรียนเสริมครึ่งวันนะครับเนี่ย เรียนเสริมครึ่งวัน อันนี้เลิก 5:30 ส่งลูกเรียนเสริมนะครับ
กล้องพอเปิดโถมสีอะไรแล้วผิดกับกล้องข้างบน
พอไม่แตะแสงมั้งเดี๋ยวค่อยปิดนะ แตะแสงอินฟราเรด
เหี่ยวแล้ว <coughs> เสียงแหบ
เนี่ย
ต้องมาส่งลูกเรียนเสริมเนี่ย ไม่มีรถรับส่งนะครับวันหยุดต้องมาส่งเองครับ
หยุดเรื่องนึง
ของมะขามเรียงนะครับ ของมะขามเรียง
อิ่มแล้ว
อยากเห็นว่ากิน น้ำหนึ่ง
แม่ ไปเรียน
โอ้
ก็มือเปื้อน
มือเพื่อนเหรอ
มือไม่เปื้อนแต่แม่มือเปื้อน
เราเอามาไม่ใช่เหรอ
เอามาลูกเนี่ยเอาผ้านะ
ในกระเป๋าเหรอ
ข้างเกากีก็มีผ้าให้แม่ที่ลูกผ้าเช็ดรถ
ไม่ต้องไม่ต้องหรอกนี่แม่ซักมาแล้วไว้เช็ดปากไม่ต้องไม่ต้อง ยิ่งเช็ดมันก็ถอยหลังไปอีก มีแล้วมีแล้ว
แม่ครับแม่ดูกุ๊กดาเป็นสีแดงหมดเลยแม่
ครับครับ ไหนอะ รถก็ไฟแดงนะ นี่ก็ไฟแดงแดงหมดเลยนะ
เอามอเตอร์ไซค์คำเมื่อกี้ก็ไปเลย
มันดี
ไปแดงหมดไปเลยไฟเขียวแล้ว
เอาปิดไหมปิดไหม
แต่ก็คิดไม่ติดค่ะ
มันต้องปิด ให้รถวนเข้าไปป่ะน้องจ๊ะ
ฮะ
ให้รถวนเข้าไปส่งป่ะหรือว่าจอดดูข้างนอก
หนู น่าจะแบบ น่าจะวงก็ไปจบนะมั้งเพราะว่าหนูใช่ไหมโกเกะ วงก็ไปจบใช่ไหม เพราะว่า หนูไปกับป้านางเอาวงไปจบได้
อ๋อโอเคงั้นจะวนไปส่งเก่งจังนะรู้จัก ต้องคิดพิจารณาด้วยนะหมา
พิจารณาการอาการรับจม
อืม
ให้ยักให้ได้รับจมรับจม
ใช้วิริจ
รู้
นะ
วิจารณญาณ
ไม่ชัก
วิญญาณ
กูไม่ชัก
ใช้วิริจนะดูตาอุ้มน้องตัวน้อยเนี่ยมาตากอากาศ
ตากหมอก
กูไม่ชัก
ตากหมอกให้ไม่สบาย
เออ
ตากหมอกให้ไม่สบายเนี่ยนะ
ไม่
หมอกฝนตกนะยาเช้านั่นนะ
น้องพุทโธน้องพ่อเตยเสียแล้วเห็นไหมล่ะ คลอดก่อนกำหนดไง แล้วหมอโรงพยาบาลอุดรก็รีบให้กลับทำไม
เออ
รู้ว่าน้องยัง สุขภาพคือวิกฤตอะ ให้กลับทำไมไม่อยู่บ้านได้อาทิตย์เดียวเองอะ
โอ้ยนางสารจัง
เสียหน้าตาหล่อด้วยนะ
โอ้ อายุกี่เดือนคลอดอ่ะ
8 เดือนป่ะไม่รู้
ครับผม
8 เดือนหรือ7 เดือนก็ไม่รู้
มาส่ง
มันน้ำหนักแค่
ลูกสาวลูกชายนะครับวันนี้
โล
มา เรียนเสริมพิเศษครับ
8 โลกว่าๆนิดๆเองมั้ง แต่ก็ดู ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะ
ใครอะ
จะเลี้ยวอู้ตรงนี้น้ำเยอะลูกจะตกแรง ลูกนะ
คอยมันจะดีด
ดูแล้ว
เพื่อนรถ
ใครตายอะ
อาคารก่อนไม่มีรถตามตูดก็
แม่ใครตายอะ
ฮะ
ใครตายอะ
น้อง
พอหลบนะ
นี่ไงพ่อเต้ยแม่หลิน น้องของน้องพีทอะลูกของแม่หลินอะ ที่น้องกัดกดหัวใจให้อะ
อ๋อ
เขามีน้องใหม่ไงเขามี
ครับ
ลูกใหม่กับแม่หลินไง
มาส่งลูกนะครับวันนี้ ไปถึงโรงเรียนใกล้ถึงแล้วครับ
ว่าจะกินยังเนี่ย
ยังนะครับเปิดอยู่ไปปิดขาออกมาโรงเรียนลูก มาส่งมารับก่อนนะครับ ดูน้องได้ด้วยลูกคนยังไม่มาเยอะๆอยู่กับน้องก่อนนะคนมาเยอะค่อยปล่อยน้องไปนะ รู้ไหมลูก
นั่งตามช้างเหรอ
นั่นแหละดูน้องก่อนเล่นกับน้องก่อน
เพิ่งจะ7 โมงเองเห็นไหม
เห็นไหมรีบกลัวไม่ทัน
รีบนะ
พ่อบอกให้ตื่นสายได้นอนเต็มอิ่มลูก
นั่นไงมากัน
ดูน้องเลยนะลูกครูนั่งอย่างนั้นเอาน้องไปส่งเลยนะลูก เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ลงตรงนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวพ่อใจเย็นไหม
ต้องวนไปก่อนนะ แล้วแต่ใครจะแต่งชุดอะไรก็ได้ไงคนเนี้ย
ใช่
อ๋อ
มีวัดอุณหภูมิแล้วบุญเลยไปไหน
เลยไปไหนเนี่ย
เออ
เลยกันครูบอกให้เลยนี่นะครูโฟกัสเปล่าลูกครูหมิวก็ลูก ใช่ไหมลูก
ใช่
บัดดีครูหมิวด้วยนะลูก บัดดีคุณครูด้วยนะลูก
แม่เอา
ปล่อยสิแม่ถือเอง ยางรัดผมพี่กุ๊กกีติดมาแล้ว มา
ลูก บัดดีครูหมิวด้วยลูก
ดีค่ะ ดีค่ะ แม่กระเป๋าหนู
เอกสารมาแล้ว
เอามาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ของน้องไปนะคะวันนี้หนูเอาไป ค่ะ
โทรศัพท์
กุ๊กกี้แม่โทรศัพท์ไว้เหรอ
ไม่ได้ไป มองลูกสิลูกมองนะ มองลูกอ่ะ
กดกระจกบายบายอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครเห็นแล้วไง
เออ พี่โกกีก็ทิ้งน้องเลย
ครูอยู่ไม่เป็นไรครูก็ดูมองมันยิ่งมองเลิกลักอยู่
เออมอง